สวัสดีค่ะ AP Tarot by MukMuay นะคะ Random อี พี ที่สองของวันนี้นะคะ เราจะมาทำ Random กันเป็นพลังงานสุ่มนะคะ ไม่ต้องเลือกกองไพ่นะ เราจะใช้ไพ่สีฟ้าสดใสนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ของ Golden Girl นะคะ อ่ะ หัวข้อ Topic Random ที่สองของวันนี้ก็คือ reaction ของเขาเนี่ยมันทำให้คุณหงุดหงิดขนาดไหนนะคะ reaction ของเขาทำให้คุณหงุดหงิดขนาดไหนนะคะ หงุดหงิดขั้นไหนหรือว่าเฉยๆไม่รู้สึกอะไรนะคะ เรามาดู reaction ระหว่าง การ action ของเขาเนาะ ทำให้คุณหงุดหงิดขั้นไหนมา ขั้นสุดหรือว่าเฉยๆมาดูกันนะคะ มาดู ก่อนที่ไฟจะเต็ม เอ่อ The High Priestess นะ Hermit Justice อืม คุณจะอาจจะดีลกับคนที่แบบ เฮ้อโลกส่วนตัวสูงนะ โฟกัสที่ตัวเอง อือหือ Emperor ด้วย ตาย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 นะคะ ตาย คุณคงควบคุม control คนคนนี้ไม่ได้หรอก หรือว่าไปสั่งให้เขาทำอะไรไม่ได้นะคะ คนคนนี้เขาไม่ฟังใคร เขาไม่เชื่อใคร เขาเชื่อตัวเองนะคะ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในจุดไหนก็ตามนะ นี่ไง The Sun คุณอาจจะไปดูกับคนที่ มีพลังงานของ Emperor แต่ว่ามีความเป็นเด็ก The Sun The Fool โอ้โห แม่เจ้า คุณดิวกับชาวราศีตุล ราศีกัน ราศีเมษ อายุน้อยกว่า คนเกิดวันอาทิตย์ The Fool โอ้โห ตายตาย โอ้ โอ้ ขนาดมีครอบครัวแล้วยังรักอิสระ ยังทำตัวโสดเลย อืม <laughs> ครูบาอาจารย์ พูดมาก พูดไม่หยุด พูดมากจนน่ารำคาญ ใช่เหรอ ราศีกันจริงๆ เขาเป็นคนไม่ค่อยพูดนะ อืม แต่ราศีตุลนะพูดเก่ง พูดมากอยู่ ราศีเมษก็ไม่ค่อยพูด อืม ไพ่ออกมาไง อุปสรรคอยู่ไกลกันด้วย <laughs> ปัญหาเยอะนะคุณกับเขาอะ ปัญหาเรื่องระยะทางอยู่ไกลกัน คุณอาจต้องการความยุติธรรมทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดไหมไหนมาดูซิ สามไม้อืม คุณรู้สึกไม่อยากไปต่อกับคนคนนี้นะตัดสินใจแล้วที่จะไม่ไปต่อไม่ลงทุนกับคนคนนี้นะคะ เป็น The Moon ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน The Moon Seven of Pentacles กลับหัวนะคะ Reverse Reverse นะคะ Queen of Swords คือการตัดสินใจของคุณ คุณตัดสินใจที่จะไม่ไปต่อกับคนคนนี้นะ รู้สึกว่าเหมือนเขามี ครอบครัวอยู่แล้วนะ แล้วแบบมาอ้อยมาอ่อย King of Wands ชาวธาตุไฟ แก่กว่านะเนี่ย ราศีสิงห์สเตนได้นะ นี่ไง คุณกำลังจะตัดสินใจไม่ให้โอกาสคนคนนี้อีกเลยนะคะ อืม อาจจะตัดจบกันไปแล้วล่ะนะคะ อาจจะ clear cut มีการพูดอะไรกันตรงๆ แบบชัดเจนไปแล้วว่า คุณไม่ชอบความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ หรือไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้ รู้สึกมีอุปสรรคมีปัญหามาก ไม่มีเวลาคุยกัน ไม่มีเวลาที่จะ แม้กระทั่งโทรมาหาหรืออะไรเงี้ย อาจจะไม่มีเลยนะคะ ตรงนี้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ แล้วมันคืออะไรวะ ถ้าเกิดมึงจะไม่มีกูขนาดนั้น หรือว่า เออ แกจะไม่โทรหาฉันเลย นี่มันก็เหมือนเสมือนว่า เฮ้ย คือไม่ใช่คนที่รู้จักกันเลยหรือเปล่า อะไรเงี้ยนะคะ คุณอาจจะมีคำพูดอะไรแรงๆฟาดไปแบบนี้ Eight of Wands นะ ถามว่าเขาทำให้คุณหงุดหงิดไหมก็ มันทำให้คุณตัดสินใจอะได้เลยอะมันไม่ได้ทำให้คุณหงุดหงิดหรอก action ของเขา action ของเขาคือ no action action no action อะเออ อืม เห็นไหม คุณรู้สึกว่าคนคนนี้อาจจะมีปัญหาด้านการเงินการงาน หรือมีปัญหาความ เป็นคนที่ติดเที่ยวติดกินติดเพื่อนติดเจ้าชู้ยังไม่รู้จักพอ อ่าสารพัดสารเพ โอ้ครับยังลืมคนเก่าไม่ได้นะคะ หลงตัวเอง รู้ว่าสถานการณ์นี้เกิดปัญหาอะไรแต่ก็ไม่แก้ไขไม่คิดจะแก้ไม่คิดจะทำอะไรนะคะ แกล้งนิ่งเฉยตีมึนนะคะ เป็น Hanged Man นะ The Star มั่นใจมั่นหน้ามั่นโหนกว่าตัวเองเนี่ยแบบหล่อเลือกได้สวยเลือกได้อะไรประมาณนั้นนะ อ่าทำตัวนิ่งนิ่งนะคะ นิ่งนะคะอืมอยากจะไปไขว่คว้าโอกาสทางการเงินนะคะ อยากมีชื่อเสียงนะคะ อยากมีอยากเอ่อเหมือนเป็นคนหิวแสงอะ่ะ อยากไปอยู่ในจุดที่ว่ามีคนรู้จักอยากโด่งดังมีชื่อเสียง นะเอ่อ คำพูดของคุณอาจจะชัดเจนไปเลยนะคะทำให้เขาอาจจะรู้สึกเออหรือว่าอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะที่โดนคำพูดของเขาแล้วแบบทำให้คุณเสียความรู้สึกกับคนคนนี้มากๆ action ของเขาทำให้คุณผิดหวังในตัวเขามากนะคะ อันนี้มาสรุปให้เลย Five of Cup ชัดเจนนะคะ Random วันนี้มาดูว่าไพ่นางฟ้าอยากจะแนะนำให้คุณไปต่อหรือพอแค่นี้ไอ้คนนี้มันอาจจะเป็นคู่เวรคู่กรรมของคุณเห็นไหม Judgment หน้าตามมา ชาติที่แล้วเนี่ยคุณอาจจะไปทำร้ายทำให้เขาเสียความรู้สึกชาตินี้เขาก็เลยมาเอาคืนนะ มาดูกันว่าไพ่จะแนะนำยังไงนะ นางฟ้าเนี่ยเขาอยากแนะนำคุณว่า เฮ้ยหาใหม่หรือว่าไปต่อกับอีตานี่ดีนะคะ คู่กรรมไม่สามารถเปลี่ยนเป็นคู่แท้ได้นะคะ ในความเป็นจริง บางหมอเขาอาจจะบอกว่าสามารถเปลี่ยนเป็นคู่แท้ได้ แต่ในความเป็นจริง ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ความเชื่อส่วนบุคคลไม่ได้ไปไปบัฟคนที่เขามีความคิดเราสามารถมีความคิดแตกต่างกันได้นะคะความคิดส่วนตัวของหมอหมอคิดว่าคนที่เป็นคู่กรรมแล้วไม่สามารถเปลี่ยนมาเป็นคู่บุญได้นะคู่กรรมคือคู่กรรมค่ะ คู่บุญคือต่างหากเลย เพราะเพราะคู่กรรมเนี่ยมันคือคนคนที่เป็นคู่บุญกันเขาจะไม่ทำให้กันผิดหวังเสียใจและเสียความรู้สึกนะคะ จะอภัยกี่ครั้งมันก็ไม่ไม่ใช่นะคะ ไม่น่าจะใช่ คนเป็นคู่บุญเขาจะไม่เคยทำอะไรที่ทำร้ายจิตใจกันเนี่ย heart to heart conversation อ่า heart to heart conversation คนคนนี้เขาอาจจะไม่เปิดใจให้คุณอยู่แล้วเขาอาจจะรอคอยคนเก่าของเขาหรือว่ามีใครบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ไปแล้ว passion แต่เขาแค่มี energy แบบว่ามี passion กับคุณเท่านั้นนะคะ คุณอาจจะคิดว่าเขาคือคนในอดีตชาตินะคะ เนี่ย อืม เจอกันน่ะ มันก็อาจจะแบบโอ้โหมันแบบว้าวว้าวนะคะ เจอกันแต่มันก็อาจจะยังไม่ใช่นะคะเป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้น มี passion เห็นไหมอืม เวลาไปเที่ยวด้วยกันหรือไปไหนด้วยกันอาจจะมีความสนุกสนานบันเทิงเริงใจ แต่ถามว่าเขาได้มองไปถึงชีวิตครอบครัวของคุณไหมก็คิดว่าน่าจะไม่ คนคนนี้น่าจะรักสนุกไม่คิดผูกพันนะคะ forgiving and learning คุณพยายามนะ คนที่ได้ random นี้อาจจะเป็นความรู้สึกโกรธแค้นแล้วก็เกลียดชังคนคนนี้พอสมควร คนคนนี้น่าจะทำอะไรบางอย่างนั่นแหละนะคะ ก็คือว่าไม่ให้ไม่ให้ status ไม่ให้อะไรคุณเลย อาจจะเป็น เอฟ ดับเบิลยู เอ่อ FWB ก็ได้นะ ใช่หรือเปล่าถ้าจะพูดไม่ผิด Friend with Benefit อืมนะคะ ก็คือมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนนะคะ แล้วก็ไม่มีสถานะให้นะคะ รักอิสระเจ้าชู้คุยไปเรื่อยนะคะ จีบไปเรื่อยนะคะ ได้ก็ดีไม่ได้ก็แล้วแล้วไปหาคนใหม่อะไรอย่างเงี้ย เออ คนคนนี้อาจจะอยู่ในเลเวลนี้นะ เป็นคนที่มี มีความคิดมี mindset แบบนี้ไปแล้ว อาจจะเป็นตัวพ่อตัวแม่ละ คุณไปเจอตัวพ่อตัวแม่เขานะคะ อืม มันก็เลยทำให้ อืม คุณน่ะ เหมือนแบบทั้งเกลียดทั้งแบบแค้นอยากให้มันแบบแม่อยากให้มันโดนบ้างสักทีนะ อะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกที่ได้จากไพ่เหมือนคุณ คุณรู้อยู่เต็มอกว่าคนคนนี้มันไม่หยุดที่คุณแน่นอน แต่มีความรู้สึกว่าคุณก็ยังมีความคิดถึงมีความแบบนิดหนึ่งนะคะ ที่แบบแวบขึ้นมา คุณกับเขาเนี่ยอาจจะห่างกันมานานแล้วล่ะนะคะ แต่ก็ยังมีความรู้สึกว่า เออ มันก็คนใหม่มันก็ไม่มี energy อะไรที่มันทำให้คุณแบบรู้สึกว้าว แต่คนคนนี้ คนรู้สึกเหมือนว่าคู่กรรมเนี่ยส่วนมากครั้งแรกที่เจอกันเนี่ยมันจะทำให้คุณรู้สึกตื่นเต้น มันจะทำให้คุณรู้สึกว้าว แบบมุ้ยมันเป็นความรักที่แบบแหมมันหวานหอมมัน ตื่นเต้นเร้าใจมัน challenge นะคะ แต่สุดท้ายแล้วไปกันไม่รอด เพราะว่าอะไร มันเหมือนกับ energy ของคนเจ้าชู้อ่ะมันจะมีวิธีเข้าหาคุณแล้วมันมีคำพูด มันมีการ take care ดูแลใส่ใจ ซึ่งมันมันเขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ไม่อยากจะใช้คำว่ามันผิดมนุษย์มนา คือ